ปูขนมปังกินกับซีฟู้ดถั่วตัดและไม่พอนะฮะทำชีสบอร์ดแบบอลังการที่บ้านสวนครับทุกคน
มาแบบนี้เลยสุธีโอ้ โบดูไข่กับมันมันโบดู
อุ้ย
นี่โบดู
โอ้ยอันนี้คือแบบ
อืมน่ากินมากอ่ะ
ทุกคนดูนี่ดิ แล้วพ่อแม่เพื่อนบีบีถามทุกคนเลยรู้ป่ะบอกว่าเลี้ยงบีบียังไงให้เป็นแบบนี้เฮียก็แบบมานั่งคุยกับบุ๊กไอ้โบกูไม่ไหวแล้วไอ้โบตื่นมาเฮ้ยแล้วก็ตีตัวทีทีหนึ่งตีแป๊บเดียวตัวทีหาย
แล้วมึงเจ้าชู้อย่างเงี้ยจะติดได้ไหม
โอ้ย
ไม่มันรายการอะไรอ่ะกาวใจเหรอ
อันเดียว ทักทายตอนเช้า เราอยู่บ้านสวน เฮ้ย
มาไปชนประตูเขาทำไม
เฮ้ยมาเรียนแต่งหน้าอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่เขาหยิบเป็นหมดแล้วนะทุกอัน
โอ้เขาอยากแต่งอ๋อที่เขาไม่แต่งเพราะเขากลัวแม่เขาว่าเอา
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
วันเกิดบิวแล้วนะจะวันเกิดบิวแล้วนะ ของขวัญปังไหม
โอ้ที่พูดจริงอ่ะของขวัญบิวปีนี้คือจะบอกว่าโคตรอลังการนะทุกคน ป๊าป๊าตื่นมาป๊าไม่เจอบีป๊าตกใจมากๆเลยอ่ะบีหายไปไหนคะ
ไม่มีใครสนใจอ่ะ
เฮ้ยไม่สนใจป๊าป๊าเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวป๊าจะมาดูนะผลงานด้วยบีแต่งเสร็จแล้วเป็นไงโอเคไหมอ่าโอเค
ก่อนได้เลย
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวน แต่เราก็ไม่ลืมที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรป่ะ
มาถึงบ้านสวนปุ๊บเมื่อคืนประมาณแบบเกือบตีหนึ่ง
เออ
แทนที่จะนอน
เออ
ไม่นอน แทนที่จะรีบนอน ตีหนึ่งในขณะที่ทุกคนเขานอนกันหมดแล้วค่ะ
ก็เห็นเพื่อนๆอ่ะขอกันมาเยอะบอกว่าเฮีย cover เพลงเหรอ cover เพลงเหรอเมื่อคืนจังหวะมันมีกีตาร์อยู่ตรงนี้เฮียก็เลยร้องเพลงซะเลยไงเออ
แล้วทุกคนเขาหลับกันแล้วจนบีบีบอกมาม่าช่วยเรียกป๊าป๊าให้หน่อย
เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนขอกันมันเยอะมากและเป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปซื้อ
ใช่ค่ะ
กุ้งลายเสือมาดองซีอิ๊วนั่นก็คือปูขนมปังเราก็ไม่เคยกินนะบุ๊กก็ไม่เคยกินแล้วไม่เคยเห็นหน้าตามันด้วยแล้วเพิ่งมาเห็นครั้งแรกตอนที่เราไปซื้อร้านเจ๊หมายนี่แหละปูขนมปังกินกับซีฟู้ดถั่วตัดและไม่พอนะฮะทำชีสบอร์ดแบบอลังการที่บ้านสวนครับทุกคนวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันก่อนครับไป โอ้ยทุกคนดูดิทำไมสวยขนาดนี้
บอกว่าเงินไปนี่ขนาดชุดนอนนะ
อุ้ยมันสวยขนาดนี้ลูก หนูเป็นเด็กที่สวยที่สุดในโลก
ไปเปลี่ยนชุดนะ สวยไหม
ไปแล้วอ่ะโอเคมาถึงครับนี่ฮะให้ดูครับปูขนมปังทำไมมัน่รูปร่างเป็นแบบนี้อ่ะนี่บิวนี่คือปูขนมปังนะเว้ย
อืม ใช
แปลว่าทาซอสสตรอเบอรี่ได้
เม ได้ไหมมะ
ปิ้งได้
ปูขนมปังเหรอคะ
ปูขนมปังไงใส่สตรอเบอรี่ไง
<laughs>
เราซื้อปูขนมปังมาถึงปุ๊บเราก็เอามานึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
อือหือ ถูกต้องค่ะ
นี่เราเตรียมหม้อนึ่งมาจากที่บ้านเลยนะฮะ
ใช่
นี่เป็นไง
สั่งซื้อหม้อนึ่งได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียครับเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไปให้นะ เอาละฮะทุกคนเราจะนึ่งปูขนมปังสักกี่นาทีครับวันนี้
ประมาณสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ มาดูหน้ามามากังวลอะไรสักอย่างในตอนเนี้ย
ใช่มาดูว่าไฟมันเข้าหรือเปล่าเพราะเราเคยมีปมตรงนี้ไงทุกคนนึกออกปะเราเคยขึ้นนี่ก็คือไม่ขึ้นเตือนเลยว่ามีไฟหรือเปล่าไฟเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วมา Good morning ครับโบ อุ้ย
เฮ้ย
เออ โบดูหน่อยปูขนมปัง
โบดูนี่อ่ะ ใช่
ใช่เคยกินไปเปล่า
นี่ค่ะ โบนี่
นี่เอ้ยมีควันแล้วมะ
อ๋อเดือดแล้วเดือด
ร้อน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 แล้ว และระหว่างที่กำลังรอนึ่งปูขนมปังฮะเราจะมาทำ
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดถั่วตัดครับทุกคนมาถึงก็
ถูกต้อง ใส่พริกค่ะ
ใส่ พริกเขียวลงไป
อันนี้ ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นพริกขี้หนูเขียวกับพริกจินดาเขียวนะคะ
ใครอยากใช้พริกสีแดงก็ได้นะ
ถูกต้องแต่ว่าเราอยากแบบเป็นสายเขียววันนี้
ถูกต้องไหม สายเขียวกัน แล้วก็ตามด้วยกระเทีย
กระเทียม
มหุ่นมาไม่ได้ทำซีฟู้ดให้ดูนานมากแล้วนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากกินของเราฝีมือแบบเราอย่างนี้สั่งซื้อได้ที่
สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะคะ
ขึ้นมาให้ครับ
อืม
แล้วก็ตามด้วย
รากผักชีค่ะ
ครับขยันจริงๆทุกคนดูดิเขาเตรียมมาแบบเรียบร้อยเลยอะแล้วก็ตามด้วย
อืม ใบเปปเปอร์มินต์ค่ะ
อ่าหรือใบโหระพา
ถูกต้อง
แล้วก็ตามด้วย
ผักช
โอ้โหนี่คือซีฟู้ดแค่นี้เองทุกคน
ี ใช่ค่ะ
นี่แหละสำคัญตรงนี้แหละทุกคน
นี่ค่ะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ
ไปเลยครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาลงไปครับแล้วก็
ปิดฝา
นี่ เรียบร้อยซีฟู้ดโอ้โห นี่ฮะทุกคนหลังจากปั่นเสร็จปุ๊บเอาถั่วตัดนะฮะทุกคนอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะทุกคน
เนอะมันเป็นขนมจีนอะ
ถูกต้อง
คล้ายๆขนมจันอับที่เขาไว้ไหว้ตรุษจีนกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ปั่นลงไปทีหนึ่ง
ปิดฝาลงไปแบบนี้ครับ ปั่นรวมลงไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เฮ้ย
อืม
เฮียดูนี่ฮะ
อ๋อเลี้ยวภูล
โบเมื่อคืนสุธีโดนฟาดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเฮียมาเล่าให้ฟังเฮียขอทำซีฟู้ดก่อนอันนี้เรื่องนี้แบบไม่ไหวต้องถึงหู
ไม่เฮียนี่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเฮียสะกิดโบเพื่อให้สะกิดสุธีเนี่ยผมเป็นสื่อกลางให้ก็คือต่อจากเนี้ยเฮียขออนุญาตสะกิดสุธีโดยตรงเลยได้ไหม
เดี๋ยวกูจะสลับที่นอน
เออต่อไปนี้ขอสกิน <laughs> เมื่อคืนอุตส่าห์ซ้อมมาหมอนข้างตีพื้นแล้ว ปั่นเสร็จแล้วฮะทุกคนนี่ครับกับถั่วตัดใช่ไหม
ใช่
โอ้โหซีฟู้ดถั่วตัดก็ต้องเป็นประมาณนี้ฮะ
มันจะข้นคลัก
นี่ครับ และวิธีปรุงซีฟู้ดของแม่บุ๊กคือแบบนี้ครับมาถึงปุ๊บ
อือฮึ ใส่น้ำปลาค่ะ
ใส่ลงไปครับชอบเค็มก็ใส่เยอะๆ
ต้องอือฮึเห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็นเหมือนของเราแล้วเห็นไหม
เนาะก็แค่นั้นเอง อ่ามันจะเริ่มเป็นแบบซีฟู้ดที่เราขายแล้วแล้วก็
บีบมะนาวลงไปค่ะ
นี่ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่ให้มันเยอะที่สุดไปเลยนะฮะ อือหือ
ได้ไหมคะอะไรเพิ่มไหมคะ
มันข้นคลักแบบ มันคลักมากอ่ะ คนไอ้นี่มันก็จะพยายามถามว่าข้นคลักเหมือนอะไรอ่ะเราก็รู้ว่าอยู่มันเหมือนคลักอะไร อ่ะโอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนครับไป
ฮะ
เรากินเสร็จเราจะไปนวดกันทุกคน
เย
ใช่ครับ
้
ปูขนมปังมีที่มาจากที่ไหน
ปูขนมปังมีที่มาจากประเทศนอร์เวย์ฮะเขามีวัวเยอะเพราะฉะนั้นคือเขาทำขนมปังฮะ
ฮะ อ๋อเขาทำขนมปังเพื่อให้ให้วัวกิน
ใช่
มันก็เลยกลายพันธุ์เป็นปูขนมปัง
ใช่แล้วคือมาจากนอร์เวย์เพราะว่ามันมีนออยู่สองที่ฮะ
ปูนี่มีนอ
ใช่ฮะมีนอ
อยู่แต่เขาหักทิ้งไปแล้ว
หักทิ้งไปแล้ว
เป็นไงบ้างความรู้นี้
ฮะ
โอ้โหคุยกับใครวะเนี่ยวันนี้เราไม่รู้เลยนะว่ากินยังไงอ่ะ
แน่นๆใช่
เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะอ่ะลองดูทุกคนดูนี่ดิ
ปูมีขนนะฮะ
อ่าใช่
แต่ถ้าปูไม่มีขนคือปูอะไรเฮีย
ถ้าปูไม่มีขนคือปูที่ตัด skinhead เกี่ยวอะไร
อ๋อ
ฟ้านั่นมันผม
กันวะน่ะ โอ้โหย
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ขาหลุดหมดแล้วอะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกันทุกคนอ่ะขาวางบนนี้ก่อนเลย
ไม่มาทิ้งตรงนี้มา
โอ้โหมันแกะยังไงวะเนี่ย
มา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 แกะให้มามาแกะให้มา อ่ะเนื้อไปก่อนอ่ะ
หุยแกะออกมามีเนื้อแล้ววะอันนี้
โอ้ย
อ่ะ
อ่ะวางไว้นี่ก่อน อ่ะ
ผมเห็นคือเขาจะทุบทุบกระดองข้างบนแล้วก็
อ๋อแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
เจาะออกใช่
เอาเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ใช่
เอาละอ่ะเดี๋ยวสุธีไปเอามาอ่ะลองชิมเนื้อดูก่อน
สุธีเก่งมาก
แล้วเรามีที่บีบไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
เนื้อมันแบบทรายๆอ่ะ กระด้างกระด้างนิดนึง
เหมือนเนื้อปูแช่แข็ง
อ่ะเหมือนเนื้อปูแช่แข็ง ระหว่างรอทุกคนนี่ชีสบอร์ดของเรากินแบบนี้ น้ำผึ้งลงไป นี่ มาจ้า
มาแล้วพี่ที
อือ
พูดเป็นภาษาเหนือให้ฟังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมากระเทาะมันเนอะอันนี้คือมันจะปูฮะ
เนื้ออะไรนะ
มันคือก้อนหินมันคือก้อนหิน
บดินกีพูดจากบดินกี
บดินกี่อะกี้กี้กี้อย่างอะ
<laughs> เอาละฮะ
มา ปัง
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะกินมันได้ไหมเนี่ยเอาแล้ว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 
เย้ มาแบบนี้เลยสุธีโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่แหละไข่มัน
มัน มันแน่นจนมันมันแกะไม่ได้ฮะ
เฮ้ยไข่มันเน้นๆเลยอะ
อันนี้แหละไข่มัน
อ่ะเดี๋ยวผมตักเอาออกให้
โอ้ my god
โบเร็ว โบดูไข่กับมันมันโบดู
หุย
นี่โบดูไข่กับมันค่ะ
เชี่ยไข่กับมันของมันสุดยอดเลยอะ
อาโบซิดดาวค่ะลูก
อืม
โอ้โห
เฮ้ยขอกินบ้างดิสู
อันนี้คือมันมันล้วนๆนะฮะ
อ๋อนี่ไงขนมปังเนี่ยคือแป้งขนมปังออกมา ปูบ้าอะไรวะไข่แม่งทั้งกระดองเลยอะ
อืมเฮ้ยมันอร่อยมากฮะเฮีย
จริงเหรอขอกินแบบไม่จิ้มก่อนนะ
มัน หวานหวานเค็มๆฮะ
เฮ้ย มันเหมือนอะไรวะ
ไข่เค็มฮะ
เออ
ไข่แดง
เหมือนไข่แดงไข่มาอ่ะลองดู
ชิมไข่มันนะพ่อ
นี่นี่มานี่อันนี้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 อ่ะจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็
มันคือปูจากประเทศอะไร
อร่อยอ่ะหืมมันมันแบบแน่นมากเลยอ่ะป๊า
ดูดี หาให้หน่อย ซีฟู้ดจุ่มอย่างนี้นะ
ต้องใส่ซีฟู้ดเยอะๆเนาะ
นี่
มันไม่เหมือนปูเลยอะ แล้วมันมีเนื้อปูปะ
มี
มี
อุ้ยผมพูดถูกด้วยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ
อ่ะปูขนมปัง
ปูขนมปังนั่นคือปูสายพันธุ์ Cancer pagurus หรือปูสีน้ำตาล brown crab มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบชายฝั่งตะวันตกของยุโรป
นอร์เวย์เฮ้ยดูดี เก่งว่ะ
เขาเดา
ป๊าชีสอันนี้คืออร่อยมากมาขอป้อนปลาคำหนึ่ง
ไหน
มันนัวมาก
โอ้ยอันนี้คือแบบ
อืมน่ากินมากอ่ะ
ทุกคนดูนี่ดิ
โอ้ยมันเหรอ
นี่คือมันปูแล้วไข่เนี่ยไข่ปูทั้งนั้นเลยเว้ย
ไม่ไปป้าเอื้องเลยได้ปะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ของใครเอ่ยอ่ะ
เจอปะ
ไม่เอา
เนี่ยเฮีย
เฮ้ยไอ้
ไอ้จะด่าพี่บุ๊ก
ทำไมอร่อยต้องด่า
เฮียจะด่าพี่บุ๊กเหรอ
บอกว่าเฮ้ยไอ้ชีสนี่แม่งอร่อยมาก
เนี่ย
โอ้โหสุดทีมันเป็น
ของเฮียก็คือหวานแต่เฮียกิน
คนดูนี่ดิกินนี่ไหม
ไม่เอา
ไม่มีอะไร มันคือจบตรงนั้นแหละ
แต่ว่ามันมีความคาวนะไอ้ปูเนี่ย
ไม่มีนะ
ไม่มีเลย
รู้สึกยังไงอะถ่ายคลิปที่บ้านสวนรู้สึก
มันมันมันมีความสุข
เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมลมลื่นขึ้นไหม
เมื่อคืนแม่งหลับสบายมากอ่ะมันมีเสียงกล่อม
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟังทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวเฮียขอกินคำนี้ก่อนเมื่อคืนนี่มันเรื่องยาวอ่ะ
นั่งเอาหัวข้างมาตีกูอีกแล้ว
เสียงนั้นเหมือนแอเรียลป่ะฮะ
เป็นแอเรียลเวอร์ชันดราก้อนบอล สัตว์ผู้ใส่ย่า มาครับตัวทีแกะ
อ๋อได้ให้บิวให้บิว
บิวไม่กิน
เนื้อมันไม่เหมือนไม่เหมือนปูที่ไหนนะ
อืม เนื้อมันทรายๆอ่ะ
ทุกคนคิดว่าสัตว์ดุร้ายคืออะไรบ้าง
บาส
คน
คนคือสัตว์รู้ป่ะ
แล้วจะเฉลยว่าลูกเฮียตอบว่าอะไร
สัตว์ที่ดุร้ายมีเสือมีสิงโตมีงู อ่ามีฉลาม
คือสัตว์ประเภทที่แบบมันสามารถฆ่าเราได้
ใช่กินเนื้อ
ฮิปโป
ล่าเนื้อ
ฮิปโปฆ่าเราด้วยเหรอ
เคยเห็นฮิปโปวิ่งไล่เรือปะ
โปดุร้าย
อืมไม่เคยเห็นเหรอ
ฮิปโปดุเหรอ
เราขึ้นคลิปฮิปโปล่าเรือให้ดู
แล้วลูกเฮียตอบว่าอะไรบ้างสัตว์ดุร้ายอ่ะ
เออตอบว่า
มดแดงมดแดงมดแดง
แสดงว่าเขาโดนกัดเขาโดนกัดบ่อยไงเขาเลยคิดว่าสัตว์ดุร้ายไง
เมื่อเช้าสอนว่าอะไรป่ะบีบีกลัวมดดำเว้ยก็บิวก็เลยสอนว่าอะไรป่ะบีบีลองเงยหน้าแล้วถ้าบีบีเห็นคนตัวเท่ายักษ์อะบีบีวิ่งหนีป่ะ
อ่า
บีบีบอกว่าวิ่งบีบีมดดำอะต้องกลัวเรา
อืม
เราอะเป็นยักษ์มันอะตัวแค่นี้นั่นน่ะมดดำมันวิ่งหนีเรานะมันวิ่งหนีเราอยู่
สอนเด็กให้เห็นภาพเลยเนาะ
เอา
บิว
เอาเลย
เหรอ
ทำไมบิวถึงปฏิเสธเฮียทุกอย่างเฮียเสียใจนะเว้ย
บิวจะเก็บท้องมากินปลาเอื้อง
เฮียเสียใจ
เราแกะให้มัน
ไม่เอาเดี๋ยวกินเอง
กินผลไม้อะ ไม่แต่บิวกินชีสบอร์ดกับของหวาน
ไม่เดี๋ยวแกะอยากแกะ
งอนเหรอ เฮ้ยเฮ้ย สุธีลองแงะกัน นี่
ได้ครับ
โชคดี
ทุกคนดูดิ
ที่เราเฮียมาร้องว่าอะไรปะชอบบรรยากาศที่เราแล้วมันร้องอย่างเงี้ยทั้งวันชอบบรรยากาศ
ไม่เขาชอบบรรยากาศจริงๆนะที่ไหนที่สุด
ในรถ
พันนก
แอร์มันเย็นแล้วเวลาเราขับเนี่ยเราสามารถไปกินอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนฮะ
ที่โพไซดอน
อยากถามเฮียกับสุธีว่า
อืม
การที่เราเลือกรักผู้หญิงคนเดียวตลอดชีวิตอะรู้สึกยังไง เบื่อปะเคยเบื่อปะแบบ
มี กูตอบอะไรออกไป
เอาตอบแบบความจริงคนเรามีเบื่อกันอยู่แล้วแต่มันเป็นความเบื่อแบบความรักความผูกพัน
อ่ะถูกต้อง
กูแก้ให้
อืมกูพูดอะไรออกไป การที่เรารักผู้หญิงคนเดียวตลอดชีวิตอ่ะมันเป็นเรื่องที่
น่าเบื่อมาก
ถูกต้อง ไม่จะบอกว่าการรักผู้หญิงคนเดียวตลอดชีวิตเนี่ยอันนี้จะสอนทุกทีเลยนะการที่เรารักผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดชีวิตอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
มันจะทำให้ชีวิตแบบว่า รู้ว่าอนาคตอ่ะเราต้องทำอะไรเพื่อใคร อือหือ สำหรับเฮียเลือกแล้วที่จะแต่งกับคนนี้ที่จะมีลูกกับคนนี้
คนไหน
ไอ้คงแถวไอ้เนี่ยท่าพระ เราเลือกที่จะแต่งงานกับบุ๊กแล้ว เลือกที่จะมีลูกกับบุ๊กแล้ว มันก็ไม่รู้ว่าจะไป จะไปเอาเรื่องใส่ตัวจะไปหาข้างนอกมาเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโบมึงทำอะไรของมึงวะกูไม่เอ้ย แล้วสุธีคิดยังไงกับการกับการรักผู้หญิงคนเดียว
ของผม ผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วผมไม่เคยเบื่อโบเลยฮะ
โอ้โห
แต่แต่สิ่งที่แต่
เหมือนสคริปต์บีบมาแบบนี้
มันจะมีช่วงเวลาที่มันจะเบื่อแบบทั้งคู่ก็คือทะเลาะกันเธอก็เบื่อปะเวลาทะเลาะกัน
ไม่
เบื่อเบื่อการทะเลาะกันไม่ได้เบื่อหน้ากัน
คนเราคนรักกันที่ทะเลาะกันเนี่ยจะไม่เบื่อกันนะ
เราจะไม่อยาก
ไม่เบื่อ
แต่ดูดีเบื่อทำไมอ่ะวิ
ไม่ใช่การทะเลาะกันเวลาเวลาเฮียทะเลาะกับพี่บุ๊คเฮียจะเซ็งว่าแบบทำไมต้องทะเลาะกันวะ
มันเซ็งในความทะเลาะแต่ไม่ได้เซ็งว่าเฮ้ยเราเกลียดเขานะเราไม่ชอบเขานะอย่างนั้นเราเซ็งในว่าทำไมต้องเกิดขึ้น
แต่ว่าการทะเลาะกันมันทำให้เราแบบรักกันมากขึ้น
อ่า
มันทำให้เราแบบเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะขนาดพี่น้องคนในครอบครัวยังทะเลาะกันเลย
ถูกต้อง
นับภาษาอะไรกับแฟนที่มาจากคนละ culture คนละแบบพื้นฐานการเติบโตอ่ะเข้าใจป่ะ
นี่คือแบบอ่านหนังสือมากี่เล่มวะเนี่ย
เฮียว่าชีวิตก่อนแต่งงานอะกับหลังแต่งงานของเฮียแตกแตกต่างกันไหมอยาก
มาก ก่อนแต่งงาน
ให้พี่บุ๊คพูดเองดีกว่า
อ่ะก่อนแต่งงานมาเป็นไง
แล้วไม่ต้องพูดนะห้ามพูดให้พี่บุ๊คพูดเอง
ก่อนแต่งงานมันไม่ได้คิดอะไรเนาะไม่ได้คิดแบบวางแผนอนาคตหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแค่วันนี้มีความสุขพรุ่งนี้มีความสุขแค่นั้นเลยหลังแต่งงาน
อืม
เอาช้อนตัวเองมา
พอ
เอาแบบยังไม่มีลูกอะเป็นไง
อ๋อเราก็เริ่มวางแผนแล้วว่าเราจะไปยังไงต่อเราจะต้องแบบมีบ้านมีรถมีแบบความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราฝากชีวิตไว้ที่เขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันจูนกันเยอะไหมตอนหลังแต่งงานกับก่อนแต่งงานอะ
ป๊าป๊ามันจูนกันเยอะไหม
มันเหมือนมันมีความเป็นตัวเองออกมาเยอะมากกว่าเดิมใช่ไหมแบบ
มันมันปรับ
พอมาอยู่ด้วยกันน่ะ
เออ
อืม
พอแต่งงานกันน่ะ
ใช่มันจะอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่
อืม
มันจะเห็นมันจะเห็นในมุมที่แบบต่างคนต่างที่ไม่เคยแสดงออกมามันก็มี
ทับเจ็ดอะ เช่นเช่น
น่ารักหรือไม่น่ารักเยอะกว่าครับพี่บุ๊ค
อ่ะเช่นอะไรแบบมาม่าป้า
เออเช่นอะไรที่ที่แบบว่า
ก่อนแต่งกับหลังแต่ง
ก่อนแต่งงานไม่เคยเห็นแล้วหลังแต่งงานเป็น
ครับ การใช้ชีวิตอะค่ะตื่นนอนมาเก็บเสื้อผ้าพี่อาจจะไปเป็นแนวนั้นมากกว่าจะไปโฟกัสสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ ความสะอาดเรียบร้อย
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีลูกเปลี่ยนไปอีกเลยปะ
ของอย่างนี้เลยแบบนี้ให้กล้องเห็น
เปลี่ยนไปอีกเลยเหรอทำไมอะ
โฟกัสแต่ลูกอะ
ทำไมอะ
บางทีเราจนลืมใส่ใจเฮียอะไรเงี้ยก็จะน้อยใจเลย
เรื่องจริงช่วงมีลูกแรกๆอ่ะ พอออกมาปุ๊บโฟกัสที่เรามันหมดแล้วปกติเข้ามาบ้านเงี้ยบุ๊กก็จะหาอะไรมาให้กินปกติเลยนะเหนื่อยไหมหิวน้ำไหมกินอะไรไหม
อ่า
หายหมดเลย
จะเป็นยังไง
ทุกอย่างไปที่ลูกหมดป๊าป๊าเดี๋ยวช่วยมาเอาผ้าอ้อมมาทำนี้หน่อยป๊าป๊าเอาไปช่วยอาบน้ำลูกก่อนป๊าป๊าเอาเอาเช็ดปากลูกช่วยกันร่วมทั้งนี้มาม่าไม่ไหวแล้วมาง่วงมากเลยขอนอนก่อนพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าป๊าป๊าเลี้ยงลูกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผู้หญิงเขาเสียสละเนาะ
อ้าว
มาก
เดี๋ยวก่อนขอนอกเรื่องก่อน
อุ้ยอันนี้อันนี้กระดองไม่มีแล้วนะฮะ
นี่ นี่ไม่มีกระดองนะครับนี่คือไข่ปูขนมปังล้วนๆเลยนะครับนี่วางตรงนี้เลยอ่ะแงะให้ดูก่อนนี่
มันข้ามความมุ้งมิ้งไปเนาะ
ๆเออแล้วทำยังไง
มันข้ามไปเลยข้ามความมุ้งมิ้งไปเลย
มันมันข้ามแบบพอตอนเนี้ยพอเรามองย้อนมาเราเห็นแบบเหมือนเห็นภาพตัวเองตอนเนี้ยที่แบบทันนี้หลังชีวิตหลังแต่งงานบิวใช่ไหมคะทันนี้ก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยภาพมันวาร์ปมาใช่แบบ
กลับมามองตัวเองเหรอ
เคยคุยกันแบบว่า
เฮ้ยเราเคยมี moment อย่างเงี้ยแต่มันหายไปแล้วว่า
เนี่ยแบบนี้เลยเนอะ เราเป็นแบบนี้เลยเนอะเมื่อก่อนแบบเดินแล้วหอมกันแบบตอนนี้มันไม่ใช่ไม่มีนะแต่มีแต่มันน้อยลง
แล้วแล้วแล้ว แล้วรู้ตัวตอนไหนว่ามันหายไป
เนี่ยพอเห็นธนินกับบิวเนี่ย
ห้าปีเลยเหรอ
ห้าปีมันค่อยซึม
มันเป็นความเหนื่อยความเครียดความแบบ
อ่ะไหนไหนกอดกันหน่อยดิ
อะไรเงี้ย
ไม่มันรายการอะไรอ่ะกาวใจเหรอ
อันเดียว
แต่มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเว้ย
ใช่
มันเป็นความสุขที่แบบตื่นมาแม่งมีเขามีสองคนเนี้ยแล้วรู้ว่าตอนเย็นต้องไปทำอะไรต้องไปรับลูกต้องไปต้องได้เจอหน้าเขาจะบอกเลยนะลูกเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ
แล้วเมีย
เมียน้อยกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อีนี่
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ
ไอ้นี่มุกเล่นมุก negative
อร่อยไหมเฮีย
มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน
ใช่ มันอยู่ที่การปรับความเข้าใจเนาะว่าแบบ
นี่เชื่อว่าแต่ละคู่แม่งไม่เหมือนกันเลยนะ
ชีวิตคู่มันยาก
แค่ยากไม่พอนะทำงานร่วมกันแม่งยากกว่าอีก
ยาก
อันนี้ต้องนับถือนะบ้านเราแม่งทำงานร่วมกันหมดแหละ
ใช่นับถือยังไงนับถือยังไง
อันนี้นับถือนะ
บิวทะเลาะกันไหมคะ
มันไม่เคยเห็นเหรอ
ขี้ลืมไง
ไม่หมายถึงงานที่เป็นงานเดียวกันน่ะแล้วความคิดเห็นไม่ตรงกันเหมือนเราอะ
ฮัลโหล ไม่มีถ้าความคิดเห็นตรงกันนะธนีนะตรงกับบิวตลอดแต่เขาจะลืมคือมันไม่จบ
ยกให้บิวหมด
บางทีอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมกันแล้วพอเราทำอย่างหนึ่งไปจบปุ๊บเราลืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ถือว่านะโอเคแต่ว่าของเราอะมันแย้งกันใช่ไหม
อืม อ่าของเฮียมันแย้งกันเว้ย
อ๋อของพี่กับไอ้ของเฮียกับพี่บุ๊กจะแย้ง
เฮียกับบุ๊กแย้งกันเรื่องเมนู
เมนูเนี่ยอ่ะง่ายๆจัดจานอย่างเงี้ย
เช่นอ่ะเช่นสมมุติตัวอย่าง
ทุกคืน
ในในสมมุติสมมติเมนูนี้ทะเลาะกันยังไงวะ
ทะเลาะกันว่าเราจะทำซีฟู้ดอะไรเฮียบอกซีฟู้ดถั่วตัดเถอะเพราะว่ารู้สึกว่าถั่วตัดอ่ะมันกินอันนี้เข้าแต่บุ๊กว่าเฮ้ยมันต้องมาโยนะแต่สำหรับเฮียคิดว่ามาโยมันกินกับพวกซูชิ
เออก็แล้วแต่แล้ว
เออจะมีคำนี้ตอนแรกนอนเรานอนฝั่งนี้แล้วลูกอยู่นี่บุ๊กก็จะข้ามลูกไปละไปนอนฝั่งนี้ละ
ให้ลูกอยู่กลางๆ
อ่ะให้ลูกตรงกลางสักพักเฮียก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดกูยังฝืนอยู่ตรงเนี้ยแม่งตึงเว้ยเหมือนมันจะระเบิดเฮียก็ต้องเปิดประตูลงไปข้างล่างแล้วไปอยู่ข้างหน้าบ้าน
แล้วก็บอกว่า
แล้วก็ขับรถไป
โพไซดอน
ก็ไปหาคนที่พูดคำว่าถั่วตัด
ตัวตัดไม่แล้วเฮียก็จะไปอยู่หน้าบ้านก่อนไปนั่งทำอะไรของเฮียไปอยู่ข้างนอกสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะดูกล้อง
เคยดูกล้องแล้วเขาด่าเราอยู่ไหม
ไม่มี
ถั่วตัดบ้านมึงดิฮะ
ไว้
กลับกันถ้าพี่บุ๊กดูกล้องหน้าบ้านเนี่ย
อ่าไม่เลย อะไรหนา
มาโชว์บ้านมึงสิ
บอกว่าเราซีฟู้ดไม่ใช่เฮียจะดูกล้องว่าปฏิกิริยาเขาว่าเขาเป็นไงถ้าเขาพลิกไปพลิกมาแล้วเขาเล่นโทรศัพท์แล้วเขาเริ่มมีอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้เรื่องที่เราทะเลาะแม่งลืมแล้วเราก็จะค่อยๆย่องขึ้นไปย่องขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เห็นเขานอนแล้วก็กอดแต่เขายังไม่หายทันทีเพราะเขาจะตัวแข็ง อ่ามันจะแข็งอยู่แล้วมันจะแบบ
เก่งๆหน่อย
อันนี้เหมือนกัน
มันจะไม่ลงล็อกมันจะแบบกึกกักกึกกักอ่าสักพักหนึ่งป้าขอโทษ ว่าที่พูดไม่ดีนะอะไรที่ทำไม่ดีไปขอโทษนะกอดจนกว่าจะอ่อน อ่าถ้าตัวอ่อนปุ๊บนี่เขาจะบอกเออป้าอยากได้อะไรอ่ะว่าซีฟู้ดถั่วตัดดีกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวมาทำให้จบ
โอ้โห
มาทุกคนเมื่อคืนเมื่อคืนเฮียนอนไม่ได้
มา ทำไมอ่ะ
เฮียนอนนี่ใช่ป่ะแล้วสุธีอ่ะนอนนี่แล้วบุ๊กก็นอนฝั่งนี้สักพักหนึ่งเฮียก็มองไปฝั่งนู้นเฮียเห็นสุธีกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เฮียก็มอง
อืม
อ๋อเขาก็ยังไม่นอนเนี่ยนอนดึกเหมือนกันนะเฮียไม่ไหวแล้วเฮียนอนก่อนแล้วเฮียวางโทรศัพท์ปุ๊บสุธีแป๊บเดียวก็วางตามเลย
อืม
ไม่ถึงสองนาทีทุกคนเฮียแค่ห่มผ้าเนี่ยไม่ถึงสองนาทีจริงๆมีเสียงนี้มาก่อน
อืม
ไม่เป็นไรเรานอนได้สบายสักพักหนึ่ง
เฮียรีบพูดได้ว่าหิวอ่ะ
ได้เดี๋ยวเฮียจะรีบไป
ได้ใช่
เหมือนสุธี
จะไปกินข้าว
จังหวะที่แบบ บุ๊กตื่นมากับเฮียมองหน้าอย่างเงี้ยเอาไงดีวะเฮียเลยหยิบหมอนไปตีไอ้โบไอ้โบไอ้
โบไอโบ
เรียกสุธีไอ้โบกูไม่ไหวแล้วไอ้โบตื่นมาเฮ้ยแล้วก็ตีสุธีทีหนึ่งตีแป๊บเดียวสุธีหาย
อืม
หายไปสักวันห้านาที มาอีกแล้วทุกคน สักพักหนึ่งไม่ไหวแล้วทุกคนเฮียรู้สึกว่าเฮียต้องนอนให้ได้เฮียเลยหยิบ YouTube มาแล้วเปิดเป็นเพลงไอ้เปิดนี่ฝนตกกับฟ้าร้องอ่ะ
อ่า
แล้วฟังใส่หูเฮ้ยมันช่วยได้แม่งหลับสบายเลยแต่ทุกทีเป็นอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยฮะ
ไม่รู้ตัวใช่ไหม
โบตีผมก็ไม่รู้ฮะ
จริงเหรอ
อ้าวเหรอแต่มันเงียบไปนะสุธี
ไม่รู้ฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ
คนที่กลน่ะจะไม่รู้ตัวเองแต่คนข้างๆอาจจะรู้
อืมเหมือนเราละเมอเราก็ไม่รู้
อืม คือ มาม้าบิลชีสบอร์ดกำเนิดมาจากประเทศอะไร
โอ้ยหรือว่าต้องแถบยุโรปแล้วไปยุโรปจริงๆอะกรีซ
ขอบคุณครับ
แล้วกินกับไข่ปูเนี่ย
เขากินแบบไม่ปรุงนะแบบเขาจะไม่ค่อยแบบน้ำผึ้งเขาจะมีนิดเดียวอะ
นี่ อืม
เขาส่วนใหญ่จะเน้นกินความสดของวัตถุดิบซึ่งเรากินไม่ค่อยไหวอะ
อ่าเนี่ยดูดิ
บ้านเรากินรสจัดไง อย่างเงี้ย
โห
เขาไม่มีนะแบบเนี้ยแฮมก็จะเป็นแฮมแบบแฮมที่ไม่ปรุงอะคืออยู่อยู่ไม่ค่อยไหวอะ
อืม
ต้องพกมาม่าไป
เฮ้ย มันมีไข่สองชั้นว่ะ ทุกคนดูดิ
แทบจะไม่มีเนื้อมีแต่ไข่
เออปูขนมปังแทบจะมีแต่เฮ้ยมันไข่เยอะมากขนาดนี้วะ อันนี้ของสุธีครับเดี๋ยวกินพร้อมกัน แล้วก็ใส่ซีฟู้ดครับสุธีจิ้มเลยครับ
อ้าวแล้วโบไปไหนแล้วครับ
ไปครับชนครับ
ห้องน้ำ
ไปครับ
ทุกอยู่
ธนินมี
ครับขอโทษครับเมื่อกี้เขามาคุยเรื่องผัว
เข้าใจแต่เฮียอยากจะรู้ว่าก่อนที่จะไปกันเนี่ยเฮียถามไม่รู้กี่รอบแล้ว เมื่อไหร่จะมีลูก
ก็
รู้ป่ะบุ๊กพูดอะไรตอนที่
บิวรู้สึกยิ่งอยากไม่มีเลย
อ้าว <laughs> บุ๊กพูดกับเฮียทุกวันเลยนะ
ครับ
อยากให้น้องๆมีลูก
สำหรับเราลูกมันคือเครื่องที่แบบ
เครื่องเลย
เครื่องเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราจะทำแบบนี้ไม่ได้เราแบบเราจะเลิกกันง่ายๆมันไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนมีอะไรมาผูกมัดเราอะไรเงี้ยค่ะ
พี่บุ๊กกำลังจะพูดว่า
อยากกลับไปอยากเฮีย
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
บางทีคนเรามันความคิดเห็นไม่ตรงกันทันนี้นึกออกไหมแบบบางทีพี่ก็เข้าใจว่าพี่เยอะไปแต่เฮียก็เราอะเลี้ยง
เฮ้ยมารู้เลยเหรอ
ใช่แต่บางทีมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเออก็บางทีเราก็แบบทำไมต้องเจออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่พอเราเห็นหน้าลูกเว้ย เห็นลูกที่อยู่กับเราอย่างเงี้ย เรื่องทั้งหมดมันหายหมดเลย
ใช่มันคือครอบครัว
แต่ของบิวคือมันดีอยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ต้องมีอะไรมาเติมนะ
อืม
เก็ตไหม
คืออย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆรอบอะคือผมอะกับบิวอะบางทีถ้าอยากมีก็อยากมีพร้อมกันถ้าไม่อยากก็ไม่อยากคิดนะเคยคุยกันนะว่าสุดท้ายจะมีไหมก็คิดว่าผมอะอยากมีแต่บิวอะ
เฉย
เฉยๆบิวบิวเขาแค่มีความสุขกับทุกวันตอนนี้
happy แล้วอะ
เออ
ไม่การมีลูกมันยากมันเครียด
ทุกคนรู้ไหมบีบีโตทุกวันนี้ห้าขวบเนี่ยเฮียมองแล้วเฮียแบบโอ้โหกูผ่านมาได้แล้วอะ
ถูกไหม
กูเลี้ยงเขามาได้อะ
ทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยเพื่อนเฮียคนฝนอะบิวเดินบิวเดินคุยกับเขาเขาบอกว่ามีคนนึงไหมคะน่ารักมากเลยน้องเขาบอกพอแล้วค่ะบิวไม่ไหวทุกคนจะพูดอย่างนี้หมดเลยบอกกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นะคะแล้วแบบแบบมันทุกข์มากเลยตอนเขาป่วยแบบอยากจะป่วยแทนเขาอยากจะแบบ
จริง อย่างนั้นเลย
สรุปมันมีความสุขไหมวะ
มีความสุข
สมมติว่าวันหนึ่งต้องมีลูกจริงๆอะสมมตินะ
อืม
บิวว่าบิวคงเลี้ยงไม่เหมือนใครอะ บิวสามารถมีความสุขกับความทุกข์ได้อะเขา get get ไหม
เข้าใจ
ว่า ไม่สบายก็ไปไม่สบายไปเหมือนไปเหมือนไป outing อะ
เป็นอะไรนิดหน่อยแบบเฮ้ยช่างมันเถอะนิดเดียวเองไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย
พูดเหมือนบิวเลย
เฮียเฮียกับบิวอะ
คุกดินคุกทราย
ใช่แต่บุ๊กอะ
เกิดในขี้เลื่อย
บุ๊กอะเวลาบีบีเป็นอะไรนิดนึงนะทุกข์แล้ว ทุกข์เลย
แม่ไง
แต่เป็นเรื่องที่ดีนะที่บุ๊กเป็นแบบเนี้ยแล้วเฮียเป็นแบบเนี้ยแม่งเหมือน half half ครึ่งอะมีอะไรเกิดขึ้นมาก็จะมีครึ่งหนึ่งที่ช่วยอีกครึ่งหนึ่งก็จะแบบให้เรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะมันเป็นครึ่งครึ่ง half half อย่างนี้เลยมันก็เลยกลายเป็นบีบีในทุกวันนี้แล้วพ่อแม่เพื่อนบีบีถามทุกคนเลยรู้ป่ะบอกว่าเลี้ยงบีบียังไงให้เป็นแบบนี้เฮียก็แบบมานั่งคุยกับบุ๊กเลี้ยงยังไงคือเป็นเด็กที่ยังไงนะนิ่ง
ขี้เกรงใจ
ขี้เกรงใจ
ไม่แบบ
ไม่โวยวายไม่แบบ ไม่เอาแต่ใจไม่อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะไม่ได้เลี้ยงไม่ได้สอนอะไรเขาแบบนั้นเลยนะแต่มานั่งตกผลึกอ๋อกูรู้ละเป็นที่อะไรเป็นที่ ดี เอ็น เอ ของเขา ไม่ถอดแบบกันมาเป๊ะเลย
แค่เขาเห็นสิ่งที่เราทำเพราะเขาอะเราเขาไม่มี
ผมว่า
ถูกไหมเขาอยู่กับเราตลอดไง
เขาเห็นบุ๊กเป็นไง
ผมว่าประมาณนั้นคือ ดี เอ็น เอ ก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าหลักนิสัยหลักๆรวมๆน่าจะแบบว่าซึมซับจากพ่อแม่แหละ
อืมส่วน talent ตลกก็มาจากเฮียนั่นแหละเพราะมันเห็นพ่อมันทำไงมันบางทีมันก็จะมีมุมตลกของมันไปเลย
แล้วมึงเจ้าชู้อย่างเงี้ยจะติดได้ไหม
นี่แหละป๊าป๊าภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยลูก
ไหนบีบีบอกหน่อยว่าบีบีหายกลัวมดยัง
หายกลัวแล้ว
โอ้สุดยอดจริงๆเลยเว้ย
เก่งมากๆเลย
อ่ะโอเคยังไงทุกคนก็
สุดยอดเลยชีวิต
นี่แหละวันนี้อาจจะได้แบบทัศนคติของคนที่กำลังจะมีลูก กับของคนที่มีลูกแล้ว
อะไร พูดตอนไหน
และของคนที่ยังครองโสดอยู่
อุ้ย
ไม่โสด
โสด
คลองโสด
และสำหรับไม่
ว่าที่ว่าที่
และสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานอ่ายังเป็นแฟนกันอยู่นี่คือบ้านเรามีสามเวอร์ชันเลยนะเวอร์ชันมีลูกเวอร์ชันแต่งงานเวอร์ชันยังไม่แต่งงานอ่ะโอเคทุกคนก่อนจะลากันไปเดี๋ยวให้บีบีเป็นคนลาให้ครับบีบีครับอ่ะทุกคนมาฟังบีบีแล้วครับบีมานั่งนี่ครับมาอ่ะนั่งบนเจกนั่นแหละนั่งกับเจกนั่นแหละ
นั่งกับเจกแต่ว่านั่งกับป๊าเพื่อน
เขาบอกนั่งกับป๊าเพื่อน
อ๋อนั่งกับป๊าเพื่อน
อ่ะบีบี
หนูน้อยรักความสะอาดสองปีซ้อนครับทุกคน
ใช่
ถูกล่าสุดได้รักความสะอาดอีกแล้วแล้วเขียนไม่ได้รักความสะอาดธรรมดานะสุดยอดรักความสะอาด อ่ะโอเคบีบีฝากหน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ใครพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย